ถ้าเกิดพูดถึงปัญหาทุเรียนอ่อนหรือว่าการสวมสิทธิทุเรียนค่ะที่ผ่านมาทางรัฐบาลเองก็มีการพยายามแก้ไขปัญหานี้อยู่เพราะว่าเป็นภาพลักษณ์เป็นหน้าตาของประเทศแล้วก็ต้องการควบคุมคุณภาพของทุเรียนด้วยก็ต้องมาช่วยกันเป็นหูเป็นตากันนะคะอย่างที่จังหวัดชุมพรค่ะผู้ใหญ่บ้านเขาตั้งรางวัลนำจับ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับคนที่แจ้งเบาะแสใครที่ตัดทุเรียนอ่อนไปขายนะคะเพื่อที่จะได้ควบคุมคุณภาพของทุเรียนซึ่งเขาก็บอกค่ะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยนอกจากจะเกิดขึ้นกับผู้ที่บริโภคแล้วยังกระทบต่อเกษตรกรด้วยนะคะ นายรักชาติแคล้วคล่องอายุ สามสิบเก้า ปีผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลถ้ำสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรอธิบายวิธีสังเกตทุเรียนด้วยนะคะว่าเป็นทุเรียนอ่อนหรือไม่นะคะคุณผู้ชมดูยังไงโดยให้ดูจากขั้วของทุเรียนหรือว่าปลิงที่เขาเรียกกันซึ่งเป็นจุดเชื่อมระหว่างขั้วทุเรียนกับก้านจะต้องบวมใหญ่ค่ะคุณผู้ชมแบบนี้จะต้องบวมใหญ่นะคะก้านเวลาสัมผัสไปเนี่ยจะต้องสากเหมือนกระดาษทรายและมีความแข็งลักษณะแบบนี้ถึงจะเรียกว่าทุเรียนที่แก่แล้วนะคะ
อ
เป็นืวิธีอีกอย่างหนึ่งคือดมกลิ่นเนาะถ้าเป็นทุเรียนที่แก่แล้วก็จะมีกลิ่นหอมค่ะคุณผู้ชมเนี่ยสังเกตที่ก้านนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็พอจับเข้าไปเนี่ยจะมีความสากเหมือนกระดาษทราย
ม ครับ
นี่เป็นวิธีสังเกตเบื้องต้นช่วยป้องกันไม่ให้ลูกค้าหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่มารับซื้อทุเรียนถูกหลอกขายทุเรียนอ่อนค่ะ หลังจากก่อนหน้านี้เกิดกรณีหลอกขายทุเรียนอ่อนให้กับพ่อค้าแม่ค้าจากจังหวัดตรังและเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทุกปีและในฐานะที่เป็นผู้นำจึงมีความคิดที่จะไม่ให้มีการตัดทุเรียนอ่อนเกิดขึ้นเพื่อที่จะได้ช่วยการรักษาคุณภาพของทุเรียนชุมพรจึงลงประกาศใน เฟซบุ๊ก เลยนะคะประกาศไว้เลยค่ะว่าภายในตำบลถ้ำสิงห์ซึ่งนายรักชาติเป็นผู้นำถ้ามีใครพบเห็นว่ามีการตัดทุเรียนอ่อนแล้วมาแจ้งเบาะแสจะมอบเงินนำจับให้ หนึ่งหมื่น บาทไปฟังเสียงของผู้ใหญ่บ้านกันหน่อยค่ะ
ภายในตำบลถ้ำสิงห์ผมเป็นผู้นำ ถ้าพบเห็น การตัดทุเรียนอ่อนซื้อขายทุเรียนอ่อน ผมให้รางวัลนำจับรายละหนึ่งหมื่นบาท คือผมอยากให้ถ้ำสิงห์เนี่ยเป็นตำบลนำร่อง ของจังหวัดชุมพร คือเรื่องนี้ผมได้ปรึกษาทาง ท่านสสชุมพลจุนใส ฝากข่าวถึงท่านผู้ว่า ให้เอาจริงถึงเรื่องการตัดทุเรียนอ่อน และทางท่านผู้ว่าก็ได้เอาจริงปีนี้ก็น่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวชุมพรนะครับ
นะคะเขาก็ตั้งรางวัลนำจับเลยนะคะ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับใครที่แจ้งเบาะแสส่วนสาเหตุที่ต้องตั้งรางวัลนำจับผู้ใหญ่รักชาตินะคะบอกว่าเพื่อควบคุมคุณภาพของทุเรียนเพราะว่าหากชาวสวนและพ่อค้าตัดทุเรียนที่ไม่ได้คุณภาพส่งขายจะทำให้การส่งออกมีปัญหาส่งผลให้ทุเรียนนั้นราคาต่ำลงสุดท้ายแล้วปัญหาทั้งหมดทั้งมวลนี้จะกลับมาที่ชาวสวน หากทุกฝ่ายร่วมมือใส่ใจนะคะรักษาคุณภาพของทุเรียนผู้ใหญ่รักชาติเชื่อว่าปีหน้าหรือว่าปีต่อๆไปราคาทุเรียนอาจจะขยับขึ้นถึงกิโลกรัมละสองร้อยบาทแม้ราคาสูงแต่หากทุเรียนมีคุณภาพยังเป็นที่ต้องการของตลาดแน่นอนนะคะ
แม่เป็นข่าวดีของการส่งออกของไทยเรา แต่ก็เป็นข่าวร้ายสำหรับคนชอบทุเรียนอย่างเราเช่นเดียวกัน
ค่ะเพราะราคาสูงขึ้นใช่ไหมคะแต่คุณภาพดี
เอาราคาเท่านี้ได้ไหมควบคุมคุณภาพได้ไหม
ค่ะอ๋อ
เออ